ที่กำลังจะหาซื้อสว่านโรตารี่สามระบบไว้ใช้งานสักตัวนะครับ ไม่รู้จะเลือกซื้อยี่ห้อไหน STR มาเสนออีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและที่สำคัญความคงทนนะครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ โดยการใช้งานต่อเนื่องนะครับ ว่าตัวนี้คงทนขนาดไหน การนำเสนอของเรานะครับ จะไม่ได้พูดปากเปล่า ผมอยากให้คุณดูคลิปวิดีโอให้จบเลยนะครับ กลับมาดูที่ตัวสินค้าที่นำเสนอนะครับผมโรตารี่ไร้สาย STR สามระบบนะครับ เครื่องนี้แรงมากเลยนะครับ อยากให้พี่ได้ลองสัมผัสดูนะครับผมจะรู้ว่าตัวนี้ทั้งแรงทั้งคุ้มมากเลย และได้ความคงทนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ของเราเป็นของแท้นะครับ ยี่ห้อจะเป็นตัวนูนไม่ได้สติ๊กเกอร์นะครับ หมุนซ้ายได้ หมุนขวาได้ slow ได้ตามนิ้วมือกดนะฮะ แบตเตอรี่ สี่ แอมป์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์แถมให้สองก้อนนะครับ แล้วก็จะมีด้ามจับแท่นชาร์จมีให้พร้อมเลย ด้านบนก็ดอกมีให้ ห้า ดอกนะครับ สกัด สอง ดอกธรรมดา สาม นะครับ เบอร์ หก เบอร์ แปด เบอร์ สิบ พร้อมคู่มือการใช้งาน STR ตัวนี้ของเรามีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับผมดูแลกันยาวๆเลย สามารถลงทะเบียนประกันนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ถ้าพี่สนใจสั่งซื้อเนี่ยของไปถึงหน้าบ้านนะครับ สามารถตรวจเช็คสินค้าดูได้นะครับ ก่อนชำระเงิน ตัวนี้คุ้มพี่ อยากให้ลองจริงมัน